สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมจัดทำคลิปเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเลขดับจะได้มาจากการคำนวณของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้ ซึ่งมีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขดับสามเลข แต่ละสูตรดับมาแล้วประมาณสามสิบหกงวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งจะใช้แถวที่สามบวกด้วยแถวที่สิบสองบวกด้วยแถวที่สิบสี่แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบสี่บวกด้วยแถวที่สิบห้า มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ สิบหก เดือน แปด ปี หกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ หนึ่ง เดือน แปด ปี หกสอง เจ็ดบวกสองเป็น เก้า เก้าบวกเก้าเป็น สิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็น สามสิบสอง ก็จะได้เลขดับสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ เจ็ด หก สอง ไม่มีในสองตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่หนึ่ง ผมข้ามไปงวดที่ สิบสอง เลยนะครับ คืองวดที่ หนึ่ง เดือน สอง ปี หกสาม ก็จะใช้ผลของงวดที่ สิบหก เดือน หนึ่ง ปี หกสาม หนึ่งบวกสองเป็น สาม สามบวกเจ็ดเป็น สิบ สิบ บวกเจ็ดเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็น ยี่สิบหก ก็จะได้เลขดับหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ สอง เจ็ด หก ไม่มีในสองตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ สิบสอง ต่อไปงวดที่ สิบหก เดือน สอง ปี หกสาม ก็จะใช้ผลของงวดที่ หนึ่ง เดือน สอง ปี หกสาม เก้าบวกห้าเป็น สิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็น สิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็น ยี่สิบหก ก็จะได้เลขดับหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ ศูนย์ สาม หก ไม่มีในสองตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ สิบสาม ว่างๆเพื่อนๆก็ลองเช็คดูได้นะครับ ผมข้ามไปงวดที่ สามสิบหก เลยนะครับ คืองวดที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ หนึ่ง มีนาคม ห้าบวกศูนย์เป็น ห้า ห้าบวกศูนย์เป็น ห้า ห้าบวกศูนย์เป็น ห้า ห้าบวกหกเป็น สิบเอ็ด ก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ สอง สอง หนึ่ง ไม่มีในสองตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ สามสิบหก มาดูนะครับว่าสูตรนี้จะให้เลขดับสามตัวบนงวดที่ หนึ่ง เมษายนที่ถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ สิบหก มีนาคม ศูนย์บวกหกเป็น หก หกบวกเก้าเป็น สิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกเป็น สามสิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งจะให้เลขดับสองตัวบนงวดที่ หนึ่ง เมษายน ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง จะใช้แถวที่หก บวกด้วยแถวที่ สิบสอง บวกด้วยแถวที่ สิบสี่ บวกด้วยแถวที่ สิบหก แล้วก็บวกด้วยแถวที่ ยี่สิบ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ สิบหก เดือน แปด ปี หกสอง ก็จะใช้ผลของงวดที่ หนึ่ง เดือน แปด ปี หกสอง หกบวกสองเป็น แปด แปดบวกเก้าเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็น ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดเป็น สามสิบสี่ ก็จะได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ เจ็ด หก สี่ ไม่มีในสองตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่หนึ่ง ผมข้ามเป็นงวดที่ สิบสอง เลยนะครับ คืองวดที่ หนึ่ง เดือน สอง ปี หกสาม ก็จะใช้ผลของงวดที่ สิบหก เดือน หนึ่ง ปี หกสาม สี่บวกสองเป็น หก หกบวกเจ็ดเป็น สิบสาม สิบสามบวกห้าเป็น สิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็น ยี่สิบหก ก็จะได้เลขดับหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือ สอง เจ็ด หก ไม่มีในสองตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ สิบสอง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกเดือนสองปีหกสามก็จะใช้ผลงวดที่หนึ่งเดือนสองปีหกสาม เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกเป็นสามสิบสองก็จะได้เลขดับสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือศูนย์ สาม สองไม่มีในสองตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่สิบสาม ผมข้ามเป็นงวดที่สามสิบหกเลยนะครับคืองวดที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งมีนาคม แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือสอง สอง เก้าไม่มีในสองตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่สามสิบหก มาดูนะครับว่าสูตรนี้จะให้เลขดับสองตัวบนงวดที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลงวดที่สิบหกมีนาคมสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าเป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขดับห้า ดังนั้นสูตรที่สองจะให้เลขดับสองตัวบนงวดที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขห้านะครับ ต่อไปเป็นงวดที่สามจะใช้แถวที่หนึ่งบวกด้วยแถวที่หกบวกด้วยแถวที่สิบห้า บวกด้วยแถวที่สิบเก้าแล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเก้ามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับเริ่มจากงวดที่สิบหกเดือนแปดปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งเดือนแปดปีหกสอง สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบห้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือเจ็ด หก สี่ไม่มีในสองตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่หนึ่ง ผมข้ามเป็นงวดที่สิบสามเลยนะครับคืองวดที่สิบหกเดือนสองก็จะใช้ผลงวดที่หนึ่งเดือนสอง ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือศูนย์ สาม สี่ไม่มีในสองตัวบนนะครับดับไปงวดที่ ดับไปงวดที่สิบสาม ผมข้ามไปงวดที่สามสิบหกเลยนะครับคืองวดที่สิบหกเดือนสามปีหกสี่ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งเดือนมีเดือนสามปีหกสี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบหกก็จะได้เลขดับหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนคือสอง สอง หกไม่มีในสองตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่สามสิบหก มาดูนะครับว่าสูตรที่สามจะให้เลขดับสองตัวบนงวดที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของผลของงวดวันที่สิบหกมีนาคมแปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดก็จะได้เลขดับแปด ดังนั้นสูตรที่สามจะให้เลขดับสองตัวบนงวดที่หนึ่งเมษายนที่ถึงนี้ได้แก่เลขแปดนะครับ จบไปแล้วนะครับ สำหรับสามสูตรสามเลข ของเลขดับสองตัวบนนะครับผมมาสรุปอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้จะให้เลขดับสองตัวบนงวดที่หนึ่งเมษายนได้แก่เลขศูนย์ เลขห้า เลขแปดนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ